เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ ไม้ใบที่เป็นได้ทั้งไม้มงคล ไม้ประดับ และไม้ฟอกอากาศนะคะ ที่นอกจากจะปลูกลงในดิน ที่เราเห็นกันอยู่โดยทั่วไปแล้ว ก็ยังสามารถนำมาปลูกลงในน้ำได้อีกด้วย แล้วจะมีต้นไม้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ต้นแรกนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เรียกว่าต้นไผ่กวนอิมนะคะ นิยมปลูกประดับภายในอาคาร บ้านเรือน สำนักงาน เป็นต้นนะคะ เป็นได้ทั้งไม้ใบ ไม้ทรงพุ่มที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก รวมทั้งในประเทศไทยเราด้วยนะคะ โดยมีความเชื่อกันว่าหากเรามีต้นไผ่กวนอิมปลูกไว้ที่บ้าน อาคารสำนักงาน จะนำมาในเรื่องของโชคลาภ ความมั่งคั่ง โบราณเชื่อกันว่าปลูกแล้วจะร่ำรวย บังเกิดโชคลาภด้านเงินทอง ซึ่งจะมาช่วยส่งเสริมให้ผู้ปลูกและผู้พักอาศัยภายในบ้าน และด้วยชื่อที่เป็นมงคลนี้นะคะ จึงไปพ้องกับชื่อของเจ้าแม่กวนอิม ทำให้ต้นไผ่กวนอิมนะคะ เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ จึงมักถูกนำไปใช้ในการประกอบพิธี การบูชาเทพเจ้าต่างๆค่ะ แล้วใบของต้นไผ่กวนอิมนี้นะคะ ยังมีพิษเล็กน้อยค่ะ หากเรานำไปเคี้ยวกลืน ต้นไผ่กวนอิมนี้นะคะ เราสามารถปลูกได้ทั้งในดินและในน้ำค่ะ ต้นที่2นี้นะคะก็คือต้นเปเปอร์โรเมียด่าง หรือต้นหัวใจเศรษฐีด่าง เป็นต้นไม้ที่อยู่ในตระกูลเดียวกับต้นเปเปอร์โรเมียใบเขียวนะคะ มีลักษณะเป็นไม้เลื้อยขนาดเล็ก มีใบเดี่ยวคล้ายใบรูปหัวใจและมีความด่างค่ะ คือจะด่างสีเขียวแซมสีขาวนะคะ นิยมปลูกในกระถางแบบแขวนค่ะ เพื่อให้เขามีทรงพุ่มแตกวงกว้างนะคะ และเติบโตได้เร็ว หรือถ้าจะปลูกลงดินนะคะ ก็จะเป็นการปกคลุมดิน ช่วยลดความร้อนในดินได้อีกด้วยค่ะ ต้นเปเปอร์โรเมียด่างนี้นะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบภูมิภาคอเมริกากลาง ประเทศเม็กซิโก ทะเลแคริบเบียน รวมถึงประเทศไทยของเราอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีความเชื่อกันด้วยนะคะว่า ต้นเปเปอโรเมียด่างเนี่ยเป็นต้นไม้ที่จะมาช่วยดูดเงินดูดทองเข้าบ้านของเรา ช่วยเสริมโชคชะตานะคะ ทางด้านการเงิน การงาน แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมธุรกิจ ให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ถือว่าเป็นการเสริมฮวงจุ้ยได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ และนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วนะคะ ต้นเปเปอร์โรเมียด่างนี้ยังเป็นต้นไม้ที่มาช่วยฟอกอากาศเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับบ้าน คอนโดของเราให้มีอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์อีกด้วยค่ะ ต้นที่3นะคะ นี่เลยค่ะ ต้นเล็บคุดค่ะ เป็นต้นไม้ยอดนิยมอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในด้านการป้องกันภัยและสิ่งอัปมงคลทั้งหลายค่ะ อีกทั้งยังมีความเชื่อกันด้วยนะคะว่า ผลของต้นเล็บคุดเป็นไม้มหามงคลมหาอำนาจค่ะ ผลจะมี2สีนะคะ คือสีดำที่หมายถึงตัวผู้ และสีขาวที่หมายถึงตัวเมียค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครมีปลูกไว้ในบ้านจะช่วยให้มีอำนาจวาสนา ช่วยทำให้กิจการเจริญรุ่งเรือง และมีคนเคารพยำเกรงอีกด้วยนะคะ ต้นเล็บคุดนี้นะคะ เป็นต้นไม้มงคลที่มีขนาดเล็กค่ะ เป็นทรงพุ่ม จะปลูกลงในดิน หรือจะปลูกลงในน้ำก็ได้นะคะ แล้วยอดของต้นเล็บคุดนี้นะคะ ก็มีคุณสมบัติพิเศษในการที่เราจะนำมาทำเป็นอาหารรับประทานก็ได้ค่ะ ซึ่งจะมีรสชาติมันๆ มีกลิ่นหอมนะคะ โดยเราจะนำมาทานเป็นผักสด หรือนำใบของเขามาตากให้แห้งนะคะ เพื่อชงเป็นชาดื่มก็ได้อีกด้วยค่ะ ต้นที่4นะคะ นี่เลยค่ะ สาวน้อยประแป้ง จัดเป็นไม้ล้มลุกนะคะ ที่มีอายุยืนหลายปีค่ะ ทุกส่วนของต้นนะคะ จะมีสารแคลเซียมออกซาเลตค่ะ หากเราไปถูกน้ำยาของต้นสาวน้อยป่าแป้งนะคะ จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้ค่ะ จึงควรปลูกให้ห่างจากเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ต้นสาวน้อยป่าแป้งนี้นะคะ ก็ยังมีความเชื่อกันด้วยนะคะว่า ต้นสาวน้อยป่าแป้งถือว่าเป็นว่านเสียงทายด้านโชคลาภ เสน่ห์เมตตามหานิยม โดยให้ปลูกไว้ทางหน้าบ้านนะคะ จะช่วยทำให้การค้าขายดียิ่งขึ้นค่ะ ต้นที่ 5 นะคะ ก็คือต้นอโกนีมาหรือแก้วกาญจนา หรือเรียกอีกอย่างว่าเขียวหมื่นปีนะคะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับที่มีมากกว่า 40 ชนิดเลยนะคะ ที่ได้รับการพัฒนาให้มีสีสัน ให้แปลกตาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จึงได้รับความนิยมนำมาปลูกกันอย่างแพร่หลาย ในปัจจุบันนี้นะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับที่มีลักษณะเป็นไม้ทรงพุ่มค่ะ ขนาดเล็ก และมีความสวยงามโดดเด่นอยู่ตรงที่ใบนะคะ ที่มีสีสันลวดลายหลากหลายเลยล่ะค่ะ แล้วต้นอโกนิมานี้นะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยฟอกอากาศ ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ และก๊าซพิษชนิดอื่นๆอีกด้วยนะคะ อีกทั้งยังเป็นต้นไม้มงคลที่จะมาช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ให้โชคลาภแก่ผู้ปลูกอีกด้วยค่ะ ต้นที่ 5 นะคะ นี่เลยค่ะ ต้นหมากผู้หมากเมีย ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลคู่บุญบารมี ให้ของคู่กันยืนยาวนะคะ และยังเป็นราชันแห่งไม้ใบ ที่มีทรงพุ่มขนาดกลาง ปลูกง่ายและก็โตไว ใบมีสีสันสดใส ด้วยมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ต้นหมากผู้หมากเมียเนี่ยนะคะ จัดว่าเป็นไม้ประดับที่เป็นมงคลยิ่ง โดยคนไทยโบราณนิยมนำมาปลูกไว้ เพื่อช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในการครองคู่ ด้วยชื่อที่ว่า หมากผู้หมากเมีย เป็นการคู่กันเหมือนคู่สุขคู่สม จึงเป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลนะคะ ที่ต่างนิยมหาซื้อมาปลูกกัน โดยเฉพาะเนื่องในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ค่ะ เพื่อช่วยทำให้เรามีความอยู่เย็นเป็นสุข จะนำความโชคดีมาให้กับตัวเรา มีความรักทำให้ประสบความสำเร็จ ราบรื่น สมหวังทุกประการนะคะ แล้วก็ยังนิยมนำใบของต้นหมากผู้หมากเมีย มานำมาประกอบพิธีในงานมงคลต่างๆนะคะ อาทิเช่น งานขึ้นบ้านใหม่ หรือจะใช้เป็นเครื่องบูชาพระเป็นต้นนะคะ นอกจากต้นไม้มงคลที่กล่าวมาแล้วนี้ ก็ยังมี ต้นไม้มงคลที่สามารถนำมาปลูกในน้ำได้อีกมากมายหลายชนิดเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำมาปลูก เราก็จะต้องศึกษาถึงวิธีการปลูกและวิธีการดูแลรักษาด้วยนะคะ โดยการที่เราจะปลูกต้นไม้มงคลลงในน้ำนี้ ก็จะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ โดยมีขวดแก้วหรือขวดโหลนะคะ และกรรไกรเพื่อใช้สำหรับตัดกิ่งต้นไม้ค่ะ โดยให้เราตัดกิ่งให้เฉียงประมาณ 45 องศาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเติมน้ำลงไปในขวดนะคะ แล้วจึงนำกิ่งของต้นไม้มงคลใส่ลงไปในขวดโหล ถ้าหากอยากให้ต้นไม้มงคลของเราโตไวๆนะคะ ให้ใส่ปุ๋ยแบบน้ำค่ะ โดยหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วๆไปนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ จากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ